มาอัปเดตข่าวสารดีๆทาง ไอ ที ในช่วงเย็น เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีในพูดข่าว ไอ ที ครับ พูดข่าว ไอ ที ในคลิปนี้เรารวมข้อมูลของแท็บเล็ตเรือธงอย่าง Samsung Galaxy Tab เอส เจ็ด และ เอส เจ็ด Plus ก่อนที่จะเปิดตัวจริงในงาน Galaxy Unpacked ห้า สิงหาคมนี้ครับ ในงาน Samsung Galaxy Unpacked ปี สองพันยี่สิบ ที่กำลังจะจัดขึ้นในวันที่ ห้า สิงหาคมนี้ นอกเหนือจากโทรศัพท์มือถือเรือธงอย่าง Galaxy Note ยี่สิบ แล้ว รวมถึงโทรศัพท์มือถือจอพับได้อย่าง Galaxy Z Fold สอง นะครับ เราก็ได้เห็น Galaxy Tab เอส เจ็ด ออกมาด้วยเขามีถึง สอง รุ่นด้วยกันครับ โดยทั้ง สอง รุ่นนะครับจะแบ่งชื่อเป็น Samsung Galaxy Tab เอส เจ็ด และ เอส เจ็ด Plus ครับ ซึ่งขนาดหน้าจอก็จะแตกต่างกันแหละ ถ้าเป็น เอส เจ็ด ปกติเนี่ยหน้าจอเป็น แอล ซี ดี ขนาด สิบเอ็ด นิ้ว น้ำหนักอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบหก กรัมครับ ส่วน เอส เจ็ด Plus หน้าจอจะใหญ่ขึ้นและเป็น สิบสองจุดสี่ นิ้วครับ น้ำหนักของตัวเครื่องก็จะมากขึ้นตามขนาดหน้าจอนะครับ ห้าร้อยเก้าสิบ กรัม หน้าจอที่ใหญ่ขึ้นนะครับ ก็จะมีการเพิ่มค่า refresh rate ด้วยถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ แม้ว่า Samsung Galaxy Tab เอส เจ็ด ทั้ง สอง รุ่นนะครับจะใช้หน้าจอที่แตกต่างกัน รุ่นแรกอ่ะก็คือ แอล ซี ดี นะครับ ส่วนอีกรุ่นหนึ่งรุ่นท็อปคือ AMOLED ซึ่งขนาดตัวเครื่องก็ต่างกันด้วยคือ สิบเอ็ด นิ้วแล้วก็ สิบสองจุดสี่ นิ้วนะครับ ซึ่งเป็นการเพิ่มขนาดมากกว่าซีรีส์รุ่นก่อนหน้านี้นะครับที่มีขนาดเพียงแค่ เก้าถึงสิบ นิ้วเท่านั้น นอกจากนี้ยังมีการเพิ่มค่า refresh rate ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์อีกด้วย จากรุ่นก่อนหน้านี้แค่ หกสิบ เฮิร์ตซ์เท่านั้น เน้นการใช้งานแนวนอนเป็นหลักนะครับรุ่นนี้ แบตเตอรี่ใหญ่ที่ หนึ่งหมื่น มิลลิแอมป์โดยเจ้าตัว Tab เอส เจ็ด นะครับอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพันสี่สิบ มิลลิแอมป์ส่วน เอส เจ็ด Plus เนี่ยไปที่ หนึ่งหมื่นเก้าสิบ มิลลิแอมป์ครับ แต่ข้อมูลการชาร์จเนี่ยเรายังไม่ได้ทราบนะครับในตอนนี้ มาพร้อมกับปากกา S Pen อันนี้คือจุดเด่นของตระกูล S Tab S นะครับซีรีส์ของเขาปากกา S Pen น่าจะมีความสามารถที่มากขึ้น แล้วก็มีรูปร่างที่เปลี่ยนแปลงไปจากแท็บ เอส หก รุ่นก่อนหน้านี้เล็กน้อย แท่งจะออกกลมออกแบนๆเพื่อให้มันไม่กลิ้งไปจากตัวล็อกของเครื่องนั่นเอง ส่วนฟีเจอร์นั้นก็ต้องรอดูอัปเดตในเรื่องของการเปิดตัวนะครับ มาพร้อมกับเคสคีย์บอร์ดทั้งสองรุ่นเลย ยังยังคงทำงานร่วมกับเคสคีย์บอร์ดได้ด้วย เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการใช้งานคล้ายๆกับโน้ตบุ๊กนั่นแหละ โดยเคสคีย์บอร์ดเขาแบ่งเป็น สอง ชิ้นด้วยกัน ชิ้นหนึ่งคือแปะด้านล่าง เวลาวางแนวนอนเนาะ อีกชิ้นหนึ่งแปะด้านหลังครับ กล้องหลังให้มาเป็นกล้องคู่พร้อมไฟแฟลช แอล อี ดี ครับ โดยตัวนี้เนี่ยจะให้เลนส์หลักความละเอียด สิบสาม ล้านพิกเซล และเลนส์ ultra wide ห้า ล้านพิกเซลครับ ส่วนกล้องหน้านะครับให้มา แปด ล้านพิกเซล ฟีเจอร์ DeX ไร้สาย ก่อนหน้านี้มีข่าวแล้วว่า Galaxy Note ยี่สิบ จะมีฟีเจอร์ DeX แบบใหม่ที่รองรับการใช้งานแบบไร้สาย และจากข้อมูลล่าสุดดูเหมือนว่าฟีเจอร์ดังกล่าวก็จะมีใน Galaxy Tab เอส เจ็ด ทั้ง สอง รุ่นด้วยคือ DeX Mode แบบไร้สายนั่นเอง เป็นการยิงข้อมูลขึ้นทีวีหรือว่าขึ้นหน้าจอคอมพิวเตอร์ โดยไม่ต้องเสียบสาย เอช ดี เอ็ม ไอ แล้วรุ่นนี้เนี่ยรองรับเครือข่าย ห้าจี ทั้งคู่เลย โดยใช้โมเด็ม เอ็กซ์ ห้าสิบห้า แล้วก็ชิปเซ็ตที่เขาใช้เป็น Snapdragon แปดห้าห้า Plus ครับ ราคาบ้างสำหรับ Galaxy Tab เอส เจ็ด และ เจ็ด Plus ที่หลุดออกมานะครับ ในโซนยุโรปเนี่ยแบ่งออกเป็น สอง รุ่นคือรุ่น Wi-Fi กับรุ่น ห้าจี คือใส่ซิมได้กับใส่ซิมไม่ได้นั่นแหละ รุ่น Wi-Fi ก่อน ถ้าเป็น Tab เอส เจ็ด แรม หก กิก หน่วยความจำ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ หก ร้อยเก้าสิบเก้า ถึง เจ็ดร้อยเก้า ยูโรครับ หรือประมาณ สองหมื่นห้าพันแปดร้อย จนถึง สองหมื่นหกพัน บาทครับ แต่ถ้าเป็น เอส เจ็ด Plus รุ่นเริ่มต้นนะครับ แรม หก กิก หน่วยความจำ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เนี่ย ราคาจะอยู่ประมาณ แปดร้อยเก้าสิบเก้า ถึง เก้าร้อยเก้า ยูโร หรือประมาณ สามหมื่นสามพันสองร้อย บาท จนถึง สามหมื่นสามพันหกร้อย บาทครับ มาที่รุ่น ห้าจี กันบ้าง Tab เอส เจ็ด รุ่น แรม หก กิก หน่วยความจำ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ ใส่ซิมได้ ราคาประมาณ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ยูโร จนถึง หนึ่งพันเก้า ยูโรครับ หรือประมาณ สามหมื่นเจ็ดพัน บาท จนถึง สามหมื่นเจ็ดพันสามร้อย บาท ส่วน Tab เอส เจ็ด Plus แรม หก กิก หน่วยความจำ สองร้อยห้าสิบหก แบบใส่ซิมได้ ราคาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ยูโร ถึง หนึ่งพันสองร้อยเก้า ยูโรครับ หรือประมาณ สี่หมื่นสี่พันสามร้อย บาท ไปจนถึง สี่หมื่นสี่พันเจ็ดร้อย บาทเลยทีเดียว ซึ่งราคาในโซนยุโรปเนี่ยก็จะแพงกว่าในโซนบ้านเราประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะนั้นถ้าเทียบราคาแล้วเนี่ยอาจจะเอาราคาที่เรากล่าวไว้มาลบสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าในเรื่องของภาษีที่ต่างกันนะ ก็มารอรุ้นกันเนาะในงานเปิดตัว Samsung Galaxy Unpacked ปี สองพันยี่สิบ ในวันที่ ห้า สิงหาคมนี้ เปิดตัวเมื่อไหร่มีฟีเจอร์อะไรเจ๋งๆบ้าง เราจะมาอัปเดตให้ทราบกันเลยนะครับ เกี่ยวกับแท็บเล็ตรุ่นนี้ แต่ทั้งหมดนี้แหละคือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่นำมาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะ กด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารดีๆรีวิวดีๆและคลิปของเราต่อไปนะครับ ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กันด้วยนะสกิมมิ่งขอตัวลาไปก่อนกับอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย